วันนี้เราก็จะมาดูวิธีการติดตั้ง ไม่ใช่วิธีการนะเป็นการติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นการติดตั้งเรียบร้อยนะครับใน Toyota Yaris นะครับ เราก็จะกด
พี่สุเนี่ยก็คือใช้ชีวิตอยู่ในเมือง
รีโมท
แต่ว่าออกมาใช้ชีวิตอยู่บ้านนาผันตัวครับแต่ว่าบรรยากาศชีวิตบรรยากาศบ้านที่เป็นโรงนาแบบนี้จะเป็นยังไงติดตามได้บ้านและสวนสัปดาห์นี้ครับ
ซึ่งเอารีโมทไว้ตรงนี้นะครับ เอาตัวรับรีโมทไว้
ในช่วงสวนสัปดาห์นี้นะครับโอจะพาคุณผู้ชมนะ
เราก็ไปกดที่อื่นมันก็ไม่ไป นอกจากเราจะเอารีโมท ชี้เข้าไปตรงนี้นะครับก็จะเปลี่ยนช่องทันทีนะครับ นี้สัญญาณช่อง3ก็ยังคงดูไม่ดีนะครับไปเปลี่ยนช่องอื่นนะครับก็เป็น NBT นะครับ แล้วก็จะเปลี่ยนไปดูช่องอื่นนะครับ เพื่อให้ท่านเห็นว่าการเปลี่ยนช่องนั้นก็ไม่ยากนะครับ กดแค่กดรีโมทนะครับ
สินใจของท่านประธานรัฐสภา ที่จะต้องหารือกับ
นี่ก็รู้สึกว่าเสียงดังไปนิดนึงแล้วก็กด
ผู้ควบคุมเสียงของ
ลดเสียงได้นะครับ
สามฝ่ายครับ ฝ่ายค้าน
กดลดเสียงลงไปนะครับ
แล้วก็ฝ่ายวุฒิสภา นะครับคือประเด็นมันอยู่ตรงนี้ว่า
แล้วเราก็เปลี่ยนช่องนะครับกดรีโมทปุ๊บ
ลงมติเฉพาะ6ร่าง
เขาก็จะเปลี่ยนช่องไปนะครับ
คือโดยพื้นฐานของ
นี่ถ้าสมมติเราจำช่องได้เราก็กดสมมติว่ากดช่องหนึ่งปุ๊บ เห็นไหมเลขหนึ่งขึ้นมา เดี๋ยวเขาจะเปลี่ยนไปช่องหนึ่งนะครับ วิธีการก็ไม่ยากแสดงว่าอันนี้ยังไม่มีสัญญาณของช่องหนึ่งนะครับก็ เราก็จะกดไปช่องสมมติว่า23กด
เรา
2 3 นะครับ
ทราบอยู่แล้วว่าท่านเนี่ยเป็นคหปริญญา
กดไปที่2 3ปุ๊บ
การเรียน
เขาก็จะเปลี่ยนช่องไป
ทั้งวิทยาศาสตร์ทั้ง
ซึ่งมันไม่มีสัญญาณนะที่นี่ก็จะทำให้การเปลี่ยนช่องไม่ได้ เราดูช่อง30แล้วกันกด30กด30นะครับกด30ได้ไหมตัวนี้ ถ้ามีสัญญาณก็จะเปลี่ยนกลับไปนะครับโอเคเห็นไหมครับก็มาที่ MCOT นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับ
ในวัน
แล้วสัญญาณก็จะค่อยๆมาหมายว่ามัน อันนี้มันเป็นดิจิตอลก็รับสัญญาณยากนิดหนึ่งนะครับก็มามั่งไม่มามั่งนะครับ
ผู้ฝาก
แต่ถ้าเกิดเข้าไปในเมืองหรือว่าเข้าไปที่มีสัญญาณเขาก็จะมีช่อง
ด้วยตัวเอง ไปเปิด ตั้งแต่ 500 บาทขึ้นไป 1ชิ้นต่อ 1 ราย
ให้ทันทีนะครับ
ในวันศุกร์ที่ 30 ตุลาคม 2563 นี้เท่านั้นนะคะ คือวัน
35แล้วกันเอา33 33ก็จะเป็นช่อง3นะครับซึ่ง ก็ยังไม่มีสัญญาณนะครับก็กดลอง35แล้วกัน
ค่ะก็จะได้
ตอนนี้เราอยู่ที่ช่อง30ใช่ไหมครับเราจะเปลี่ยนไปช่อง35นะครับ ก็ ยังไม่มีสัญญาณนะครับ ก็ ต้องขออภัยนะครับ ก็ไปที่ช่อง40เลยไหม มีช่อง40ไหม มีหรือเปล่า เดี๋ยวเราดูกันนะครับว่ามีหรือเปล่า <laughs> มีนะฮะน่าจะมีนะครับช่อง
แม่นยำและแม่นยำ
40 โอ้เป็นช่องการศึกษานะครับ
คะแนน
ดูดีมากเลยครับ ช่อง 41 ล่ะ
ทบทวนก่อนคำศัพท์คำนี้แปลว่า
เขาเห็นการทำงานง่ายๆนะครับของ ดิจิตอลทีวีตัวนี้นะครับ
การจราจรหนาแน่น คุณครูสงสัยจังเลยค่ะว่า
ซึ่งมีเสาอากาศอยู่เนี่ย
เวลาเข้าแถวเคารพธงชาติมีรถจำนวนกี่คัน
เราเอาเสาอากาศมาติดตั้งไว้ตรงนี้เห็นไหม นี่เสาอากาศ2 อัน
และมีรถชนิดไหนบ้างที่วิ่งผ่านหน้าโรงเรียนของเรา
สำหรับดิจิตอลทีวีบล็อกนี้นะฮะ
แล้วนักเรียนคิดว่า
มี2อัน นะครับ
ชาติมีรถจำนวนกี่คันและมีรถชนิด
เปลี่ยนช่องนะครับ เป็นช่อง34
เปลี่ยนจากคำว่า have หรือ eat เป็น drink เป็นการทำไม ดื่ม
โอ้ภาษาอังกฤษเด็กนะครับเก่งมากนะครับเด็กๆ
drink เปลี่ยนเป็น ใช่ไหมผู้ชายก็
44
1 ถึง 10 กลางๆหรือ10 ปลายๆนะคะจะเป็นนักเรียนผู้ชายส่วนถ้าไปทางแม่
เก่งมากๆนะครับเด็กๆรุ่นนี้นะครับเรากดรีโมทนะครับ
ไปจะเป็นนักเรียนผู้ หญิงนะคะอ่ะทีนี้
กดที่รีโมทเปลี่ยนช่อง นะฮะ
อ่านจบแล้วค่ะ
ก็จะเป็นช่อง 45 ช่อง DLTV
อ่านจบกันแล้วเดี๋ยวคุณครูจะขอตรวจสอบความเข้าใจจากการอ่านกันหน่อยนะคะ
6 นะครับ ว่าเป็นวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี 6 นะครับ
ขั้นแรกนักเรียนต้องทำอะไร
เปลี่ยนไปช่องอื่น อันนี้ก็คือดิจิตอลทีวีเราใส่ไว้เพื่อสำหรับ ไว้เดินทางนะครับแล้วก็ ไว้สลับ เล่าเรียนไปในตัวนะครับเรียนรู้ไปในตัวนะครับว่าจะ มีสื่อการสอนใดๆมาให้เราบ้างนะครับ ก็ถ้ามีกล้องดิจิตอลก็ควรติดนะครับตัวนี้ก็จะเป็นจอ Android 7 นิ้วนะฮะตัวนี้ นี่เป็นจอ Android 7 นิ้วนะครับติดตั้งเข้ากับ ยาริส เอทีฟ นะครับ รวมค่าติดตั้งก็700 บาทนะครับ ค่าติดตั้งก็700 บาท ส่วนค่าอุปกรณ์นั้นก็มากโคอยู่ครับก็อย่างเช่น จอดิจิตอลทีวีตัวนี้ก็
ทำตามไปด้วย
ตอนนั้นก็ประมาณ 3,000 กว่าบาท นะครับ
คืออยู่ข้างล่าง
แล้วก็ จอดิจิตอล Android ตัวนี้ก็จะมี ข้างในก็จะมีข้างหลังนะข้างหลังก็จะมีกล่องอีกกล่องหนึ่งก็คือกล่องดิจิตอลทีวีตัวนี้นะฮะ
ง่ายๆ อันนี้ก็ลักษณะของ นะครับก็คือ
จะมีกล่องดิจิตอลทีวีตัวนี้ให้นะครับ อีกนะครับ อันนี้ก็ดูว่าสัญญาณไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับ
นะครับเราจะใช้อีบุ๊กส่วนนี้
แต่ถ้าเขารับได้เขาก็จะรับได้นิดๆหน่อยนะครับ
ส่งมาต้น
ขาดให้หายไป
สมุดเล็ก
แต่ก็อย่าไป worry นะครับเพราะว่าอันนี้เราอยู่ที่บ้านนอกครับหมายว่ารถจอดอยู่ที่บ้านนอกก็สัญญาณไม่ค่อยมีเท่าไหร่ แต่ถ้ามีสัญญาณเต็มๆครับในเมืองอะไรพวกนี้ก็ขับไปช้อปปิ้งไป จับจ่ายใช้สอยในตลาดอะไรก็น่าจะมีสัญญาณให้เราได้ดูกันหรือว่าเราไปจอดที่ตรงไหน
จะไม่รู้
ในเขตที่โล่งๆก็จะมีสัญญาณดิจิตอลทีวีให้นะครับ ก็ เราสามารถดูได้นะครับ
แล้วก็
กดช่อง 22 เป็นไงบ้าง ปกติช่องนี้ก็ไม่ค่อยได้ดูนะช่อง 22 แต่ว่ากดแล้วก็มานะจะเห็นว่าสัญญาณไม่ค่อยมานะครับ ไม่ค่อยมีก็เลยยังไม่มี สัญญาณมาก็ยังเปิดไม่ได้นะครับก็เลื่อนช่องไป 25 แล้วกัน สัญญาณจะมาไหม ก็ยังคงไม่มีนะครับแต่อันนี้ก็คือว่าให้เห็นว่า สัญญาณถ้ามันมีมามันก็จะชัดเจนนะของดิจิตอลทีวีนะครับ ถ้ามีสัญญาณมาก็ชัดเจนทันทีนะครับ โมโนมีไหม ก็ยังไม่มีนะครับช่วงนี้เป็น Family Time นะครับ ระหว่างบ่าย 3 โมงถึง 5 โมงเย็นนะครับ ก็ยังคงไม่มีช่องนะก็ ช่อง 30 MCOT HD โอเคก็พอมีสัญญาณบ้างนะก็ประมาณนี้นะ สัญญาณขาดให้หายนะครับที่ค้างๆนี่ไม่ใช่อะไรนะครับก็ เป็นการ สัญญาณไม่มีนะครับแล้วถ้าเราจะสแกนสัญญาณแล้วครับ เราก็มาที่ กดเข้าไปที่ เมนูนะครับ แล้วก็เลื่อน ไปที่ค้นหาสัญญาณ เลื่อนไปที่ค้นหาอัตโนมัตินะครับ แล้วก็ดูที่เขากำลังค้นหาสัญญาณนะครับ กล่อง Android ตัวนี้ก็ยังมีตัวนี้นะฮะก็จะมีช่องไว้สำหรับเสียบ USB ไว้สำหรับเปิดเพลงนะครับ แต่วันนี้จะไม่สาธิตเปิดเพลงให้ฟังนะครับวันนี้ก็จะสาธิตว่า ค้นหา ช่องรายการยังไงแล้วก็ ตัวนี้เป็นทีวีดิจิตอลเช่นไรนะครับในการดูนะครับก็จะเห็นว่า ก็จะใช้เวลาสักระยะหนึ่งนะครับในการดูช่องสัญญาณ ในการสแกนหาช่องสัญญาณของ ดิจิตอลทีวีนะครับ ก็เราจะให้ทุกท่านได้ดูว่า ใช้ระยะเวลาอย่างไรนะครับแล้วก็ ดูได้ช่องอะไรบ้างสแกนหาช่องอะไรเจอบ้างนะครับด้วยเสาอากาศ2สัญญาณนี้นะ เสาอากาศ2เส้นนี้นะ สแกนหาช่องนะครับ ก็ให้ดูเป็นคร่าวๆนะครับตัวเป็น ตัวอย่างให้ท่านเห็นว่าเราติด ทำไมเราต้องติดดิจิตอลทีวีเข้ามาด้วย แล้ว หลังจากที่เราติดดิจิตอลทีวีเนี่ย เดี๋ยวอนาคตจะติด ไม่กล่องดาวเทียมก็จะเป็นตัวให้ทำสัญญาณ wireless หรือตัวติดสัญญาณ wireless นะครับ ซึ่งเราจะสามารถทำอย่างอื่นได้อีกเยอะแยะนะครับก็สามารถ ที่จะเพิ่มเข้าไปได้ในตัวบล็อก Android ตัวนี้นะครับซึ่งซื้อมาในราคา 3,000 บาทนะครับ ก็ รถเราก็ต้องติดเข้าไปนะเพราะรถเราก็ ใช้ขับใช้อะไรได้ทุกวันนะอันนี้รถคันนี้ก็ไว้สำหรับซื้อขายซื้อ หมายว่าซื้อ ของในตลาดกลับมากินที่บ้านอย่างนี้นะเวลาให้คุณแม่เอาไปซื้อจับจ่ายใช้สอยนะครับ ก็ถือว่าครบ คุ้มค่าในการใช้สอยนะครับ อันนี้ก็เป็น Toyota Yaris Ativ นะครับ ซึ่งก็จะเห็นว่า มี Airbag นะครับแล้วก็ไม่มีปุ่มใดๆทั้งสิ้นนะครับเป็นรุ่น J นะครับ เอารุ่น E นะฮะเป็นรุ่น E รุ่น E ที่เป็น แมนนวลนะเป็น Air Manual ธรรมดานี่นะ แต่เรามาติดใส่ หลังจากที่ครบระยะเวลา1 ปีแล้ว ยังไม่อยู่ในประกันนะครับก็เอามาติดใส่ จอ Android นะครับ7นิ้วนะครับ Android 7 นิ้วนะครับ ให้เข้ากับรถแล้วก็เอาไว้สลับดู เราจะเพิ่มเสียงลดเสียงยังไงก็อยู่ที่นี่นะ นี่คือเพิ่มเสียง นี่คือลดเสียง นะฮะ อันนี้เราก็รอให้เขาสแกนให้เสร็จนะครับ ในระหว่างรอเราจะกดไปที่อื่นได้ไหมกดไปได้นะครับ กดปุ่ม Home นะครับนี่คือปุ่ม Home นะครับ แล้วก็สามารถเลื่อน ไปวิทยุสมมติวิทยุนะครับ นี่ก็เป็นวิทยุนะครับ เราก็จะเลื่อนกลับมาที่ตัวเดิมก็อยู่ที่นี้นะฮะ Auxiliary นะครับตอนนี้ก็พบไปแล้วหลายช่องประมาณ8ช่องนะครับ ช่องแรกก็จะเป็น ABT North Eastern นะครับช่องที่2ก็เป็น ABT NBT HD 3ก็ DLTV 1นะครับไล่มาถึง6นะครับก็เป็น8ช่องนะครับ อันนี้ก็เริ่มพบสัญญาณแล้วนะครับ แล้วก็รอจนกว่าเขาจะสัญญาณเขาจะขึ้นมาครบแล้วก็เสร็จสิ้นจาก จุดนี้จนมาถึงจุดนี้นะครับ ก็จะเป็นการสแกนสัญญาณของดิจิตอลทีวีครบทุก channel ครบทุกช่อง ที่ดิจิตอลทีวีมีในจังหวัดนะครับ ซึ่งแต่ละพื้นที่นั้นจะไม่เหมือนกันเห็นไหมมาแล้ว มี N Nation GMM Mono Amarin แล้วก็ PPTV นะครับ อันนี้ก็จะเป็นหนึ่งย่าน สัญญาณซึ่งเขา อยู่ประมาณนี้นะส่วนที่เหลือนี่ก็จะเป็นไทยรัฐทีวีเส้น ธรรมาโซนนี้เนี่ย มี 2 TV มี Workpoint มีช่องวันมีช่อง 7 นะครับ อันนี้เขาก็จะไล่สแกนมานะครับเขาจะไม่เรียงช่องนะครับตอนนี้ แต่พอหลังจากที่เขาสแกนเสร็จปุ๊บเขาจะเรียงช่องเลยตั้งแต่ช่อง 5 NBT ช่องต่างๆเรียงมานะก็จะมีTNN 24 อะไรพวกนี้นะครับเขาจะจัดเรียงระบบของเขาเองนะครับตามช่อง ที่เขามีหมายเลขขึ้นมาก่อนนะครับ นี่คือการสแกนสัญญาณนะครับ นี่สแกนสัญญาณ นี่ใกล้เสร็จแล้วนะครับ ก็รออีกสักครู่หนึ่งนะครับ ว่าเสร็จอย่างไรนะครับ ซึ่งนี้ก็เป็นการทดสอบให้เห็นนะฮะว่าคือดิจิตอลทีวีนี้ดีมากนะตรงที่เขาชัดนะครับชัดเจนถ้าสามารถรับสัญญาณได้นี่เขาจะชัดมากนะครับ เสียงก็มาเต็มความชัดเจนชัดเต็มที่นะครับ สีได้อะไรพวกนี้ได้นะครับ ก็ถือว่าดีมากนะครับสำหรับ ตัวกล่องรับสัญญาณดิจิตอลทีวีนะครับ นี่เกือบเต็มแล้วนะครับเกือบสแกนทั้งหมดแล้วนะครับ รออีกสักครู่นะครับ ก็จะมีอาจจะมีช่องไทยรัฐทีวีนะตรงนี้ยังไม่เห็นไทยรัฐทีวี จะเจอไหมนะ จะเจอไหมนะ จะเสร็จแล้วนะครับ รออีกสักครู่นะครับ ในการสแกนวิทยุเห็นไหมว่าจะไม่มีเพราะว่าอันนี้มาเรียบร้อยแล้วครับ เพราะว่าผมตั้งไว้ว่าไม่ต้องการ
สองเรือนคุณสมบัติในเรื่องการกันน้ำลึกถึง
สถานีวิทยุนะครับ
10 เมตร อันนี้ผ่านการทดสอบมาให้แล้ว
อันนี้คือช่อง5นะททบ5เห็นไหม
กำลังกาย activity ไปเล่นน้ำอะไรเงี้ยคุณผู้ชม
นี่คือททบ5นะครับ
นะครับโคตร2เลน
กดเลื่อนต่อไปช่องที่2เห็นไหมครับ NBT HD นะครับ ขึ้นเต็มเลยนะของ NBT นี้ กดเลื่อนขึ้นไปต่อ NBT Not Digital เห็นไหม ช่อง 11 สัญญาณเต็มเห็นไหม นี่คือสัญญาณเต็มนะ เอาไปก็เป็น TNN นะครับ
ใช้สามารถออกไปก่อนค่ะ
ช่อง 16 เห็นไหมครับว่าเขาจัดเรียงช่องใหม่เองอัตโนมัตินะครับ ความชัดเจนก็มีบ้างถ้าเขารับได้นะครับ ช่องต่อไปก็เป็น Nation นะครับเห็นไหม
ต้องดูตั้งแต่เส้นผมจรดปลายเท้า ดูทั้งน้ำเสียงแล้วก็ท่าทางการเดินนะคะ
ความชัดเจนนะ
แต่ว่าโดยตำราที่
ก็ถือว่าชัดเจนนะ Workpoint เป็นยังไงบ้างครับช่วง Workpoint
เดี๋ยวเราเอาใส่กระปุกเนี้ยเข้าไมโครเวฟก่อนแป๊บนึงนะ
สัญญาณมาเต็มเห็นไหมครับ โอ้เต็มมากเลยครับ
ปกติแล้วเวลาคุณซื้อมะม่วงมาไม่ว่าจะเป็นมะม่วงสดหรือมะม่วงแช่แข็ง
ตอนนี้ True For you ครับ สัญญาณนิดหน่อยนะ
แล้วนะวันที่1พฤศจิกายนเรามีน้ำอีกประมาณ349 ล้านลูกบาศก์เมตรเท่านั้นเอง
คือถ้าเราไปไหนก็อาจจะสแกนใหม่ เพื่อให้เขาสามารถรับได้ อันนี้เป็นช่อง GMM 25 นะครับ เกมรักเอาคืนเรื่องนี้นะครับ โมโนครับ ช่วง Happy Family Time นะครับ นี้ช่องโมโน 29 อันนี้ช่อง 1 31 นะครับ 1 HD ตอนนี้ก็ละครพรหมไม่ได้ลิขิตนะครับ สัญญาณก็อาจจะชัดบ้างไม่ชัดบ้างนะครับ ขาดหายไปบ้างอันนี้เป็นอมรินทร์ครับ อมรินทร์34 นะครับ ซึ่งจะเลยช่อง 33 ไปนะ เมื่อกี้ก็25 31 แล้วก็ จะเห็นว่าสัญญาณไม่ค่อยมีนะครับ ก็กลับมาที่ช่อง 5 เหมือนเดิม เราก็จะไปดูช่อง 35 แล้วกัน คือถ้าช่องเขารับสัญญาณไม่ได้เขาจะรีเซ็ตตัวเองกลับมาช่องแรกนะครับ อันนี้คือช่อง 7 นะครับ 35 นะครับ
คุณผู้ชมทำกันถึงขนาด
ช่อง 7 HD นะครับ
นี่เป็นนาทีที่ชายฉกรรจ์3คนรุมทำร้ายชายที่ใส่เสื้อสีฟ้าอย่างรุนแรงค่ะ
ก็เป็นอันนี้ก็เป็นช่องกลับมาที่ช่องการศึกษาแล้วนะ ข้ามช่องไทยรัฐทีวีข้ามช่องต่างๆไปนะครับ
แต่กลุ่มที่สอง
ก็เอาเป็นว่า
ที่หนึ่งพร้อม
ถือว่าเป็นการ ดูได้ระดับหนึ่งนะครับสำหรับดิจิตอลทีวีนะครับ
อ้าว
อย่างอื่นยังมีความสามารถอีกเยอะแยะนะครับสำหรับเจ้าตัวAndroid นะทีวี Android ตัวนี้นะครับ กล้อง Android หน้าจอ 7 นิ้วตัวนี้นะ ก็ถือว่าสุดยอดนะครับ นี่ก็เป็นตัวอย่างให้เห็นนะครับ ว่ามีความ ดียังไงนะครับ โอเคนะครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ